สวัสดีกันครับ วันนี้เราจะมาประกาศเปิด Discord อันใหม่นะครับ ส่วนเอ่อส่วน Discord Madness อันเก่านะฮะ ออกไปได้เลย ออกไปนะฮะ มา Discord อันใหม่ มีชื่อว่า Madness ที เอช นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายอะไรให้ฟังนะทำไมเราต้องเปิด Discord อันใหม่นะ เนื่องจาก Discord อันเก่าเนี่ย เอ่อ มีพวกแฮกเกอร์หรือพวกบ้าอะไรสักอย่างมันเข้ามาก่อกวนเซิร์ฟเวอร์นะฮะ แล้วเราก็ต้องคอยเตะมันออกจนเราไม่ไหวนะ เราก็ประกาศกับทุกคนในเซิร์ฟเวอร์ว่าอพยพมาเซิร์ฟเวอร์ใหม่โดยด่วน เนื่องจากเซิร์ฟเวอร์เก่านั้น เรานั้นจะปิดตัวลงนะ แล้วเราก็ได้อพยพกันมาเซิร์ฟเวอร์ใหม่กัน แต่ตอนนี้ก็ยังอพยพกันมาไม่ครบหรอกครับ นะ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยย้ายมาที่เซิร์ฟเวอร์ใหม่นะฮะ อย่าลืมเข้ามากันเยอะๆนะครับ แล้วแล้วก็เรามีทางส่ง fan art แล้วนะฮะ ก็คือใน Discord นี่แหละ ก็จะมีห้องส่ง fan art fan art แฮง ที เอช นะ ก็อย่าลืมมาส่งกันเยอะๆนะครับ เราจะได้เอามาออกคลิปนะฮะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามดูกันนะฮะ ก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันนะฮะ เดี๋ยวลิงก์ Discord จะอยู่ใน Description และในคอมเมนต์เลยนะฮะ ลิงก์ Discord ก็อย่าลืมเข้ามากันเยอะๆนะฮะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ คลิปหน้าจะเป็นอะไร รอดูกันได้เลยครับ